สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มาพี่น้องมามื้อนี้เฮาได้นี่ อื้อบักอื้อเนาะพี่น้องเนาะบักอื้อหรือว่าฟักทองสุกนี่ แซ่บเลยพี่น้องบัดนี้มากินกับข้าวแซ่บๆเลยบัดนี้ มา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 พี่น้องมา อืม แซ่บๆกันเนาะครับผมมื้อนี้ เออไปเห็นอยู่ในตลาดพี่น้องเห็นมันสุกเป็นตาแซ่บเออ คือสิเอามากินกับข้าวคือสิหอมแซ่บนี่ <laughs> นี่ ก่อนอื่นเรา เสียออกก่อนพี่น้องเอ้ย อืม นี่ เอา อืม มาแซ่บๆกันพี่น้องเดี๋ยวเอาในมันออกก่อนเนาะ อืม ในมันออกก่อนพี่น้อง อืมโอ้กินกับข้าวพี่แซ่บนี่พี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวผ่าเครื่อง นี่กินง่าย เออ เอาผ่าคือยังหมกหมู่อยู่พี่น้อง อืม ของแซ่บเลยเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆ เป็นไงพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บขนาดเลย <laughs> อืม มันสิมัน แล้วก็หอมหวานพี่น้องไง อืม อืม กรอบ อืม ลืมพี่น้องลืม ว่าอยู่มันเป็น บทหนึ่งบทหนึ่งอยู่ <coughs> อืม เป๊กเข้าไปกินหยังก็แซ่บนี่ อืม อืมได้เป๊กเข้าไปแม่นแล้วครับผม อืม มันต้องบาดคอเล็กหน่อย <laughs> อืม อืม กรอบ มัน อืม มันสุก อืม อืม สุกแล้วมันสิกรอบพี่น้อง อืมมันสิกรอบ อืม มันสิบ่เละอันเนี้ย มันสุก อืม เนี่ยมันก็สิเหลืองอุ้ย อืม อืม กรอบแซ่บ อืม กรอบกรอบเอ้ย อืม อืม กรอบแซ่บ อืม อืม นั่งใจคักกันพี่น้อง จับอยู่ บรรยากาศมื้อนี้เป็นหนาวๆพี่น้องเอ้ย เป็นลมๆหนาวๆ อืม อ๋อ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับผม อืม จอนมือแล้ว อ่าก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม ที่คอยเป็นกำลังใจให้เป๊กก่อนแดกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณครับผม ตอนมือแล้วเป๊กก่อนแดกขอกล่าวมาสวัสดีครับ